เรียนท่านนักวิจัยครับ ผมขออนุญาต นำเสนอวิธีการรายงาน ความก้าวหน้ารายงานวิจัยในส่วนของ Fundamental Fund ให้ท่านทราบนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เข้าไปที่โครงการที่รับการจัดสรร นะครับ จากนั้นท่านก็เลื่อนดูข้อมูลที่ท่านท่านได้รับการจัดสรรนะครับ แล้วก็เลือกในช่วงที่โครงการที่ท่านจะต้องการรายงานนะครับ เช่นผมจะต้องอรายงานในส่วนของทุนในส่วนนี้นะครับ ท่านก็คลิกเข้าไปในระบบนะครับ รายงานผลการดำเนินงาน จากนั้นเขาจะขึ้นผลการดำเนินงานมาให้นะครับ ซึ่งท่านสามารถแก้ไขได้ตลอดนะครับ ตัวอย่างเช่น อันนี้ อันเทาๆนี้ก็คือท่านทำไว้ตั้งแต่ตอนกรอกระบบ นาริส ไว้ในช่วงแรกแล้วนะครับ ผมก็ทำการแก้ไข ผมก็รายงานผลนะครับ ในส่วนเดือนที่ดำเนินการจริงก็ตั้งแต่ตุลานะครับ จนถึงเมษา นะครับ เดือนนี้เป็นเดือนเมษานะครับ ท่านอาจจะทำได้ถึงแค่มีนาก็ได้ แต่ผมขออนุญาตติ๊กถึงเมษาเลยนะครับ บางท่านก็อาจจะเป็น หนึ่ง สอง สาม ทั้งหมด สิบสอง เดือนนะครับ แล้วท่านทำจริงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็อาจจะเป็น เจ็ด หาร สิบสอง คูณร้อยก็ได้นะครับ ก็จะเป็นรายงานจริง ผมก็ เจ็ด หาร สิบสอง เจ็ด หาร สิบสอง นะครับ อ้าว มันเป็น อ่า ก็จะได้ประมาณ ห้าสิบแปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมไม่อยากคูณร้อยนะ ก็กรอกข้อมูลไปครับ ก็ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ บันทึก เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จที่ที่ท่านทำได้นะครับ อันนี้จะต้องเอ่อมีจำนวนเต็มเป็นส่วนร้อยนะครับ เป็นจำนวนเต็ม เอ่อ หมายความว่าจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านดำเนินการไปได้เท่าไหร่ ของผมก็คิดประมาณการว่าผมทำไปใน เจ็ด เดือนจาก สิบสอง เดือนก็คิดประมาณเป็น ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง ห้าสิบแปด ไปคูณ สิบ ก็จะได้ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ งั้นเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จของการรายงานครั้งนี้เพิ่งจะถึง หกสิบ เพิ่งจะถึง หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นะครับ ผมรายงานส่วนต่อมานะครับ การจัดซื้ออุปกรณ์ นะครับ ผมก็ดำเนินงานมกราถึงกุมภาผมก็ดำเนินการแล้วเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าใจนะครับ นี่คือความสำเร็จต่อกิจกรรม ถ้าท่านคลิกเข้าไปดูก็คือทั้งหมดคือร้อยถ้าท่านดำเนินการครบถ้วนก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าทำงานดำการดำเนินการได้ครึ่งหนึ่งก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ เพิ่มเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ละ เพราะว่ามันคือ หนึ่งร้อย จาก ห้า ก็ได้แค่ ห้า นะครับ บวกประมาณ หก ถูกไหมครับ ห้าบวกหก ก็ได้ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนต่อมานะครับ ส่วนต่อมา ผมก็ดำเนินการตั้งแต่กุมภา มีนา เมษา ก็อาจจะคำนวณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สามจากเจ็ดนะครับ อาจจะเป็น สามจากเจ็ด คูณร้อย ก็ประมาณ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าอาจจะระบุมากกว่านั้นก็ได้ เช่นผมขออนุญาตระบุเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็บันทึก ได้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ รายงานในส่วนต่อมานะครับ อันนี้ผมเอ่อปรับเปลี่ยนเดือนแล้วกันนะครับ เป็นเริ่มตั้งแต่เดือนเมษา อันนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ หนึ่งในหก ถ้าประมาณคร่าวๆนะนะครับ ท่านจะทำแบบผมก็ได้ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของผมก็ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บันทึก ได้ สามสิบแปด ละ ทั้งหมดนี้จะต้องทำให้ได้มากกว่า ห้าสิบ นะครับ นะ งั้นตัวเลขอาจจะปรับแก้อีกทีนึง นะครับ แล้วก็ส่วนการรวบรวมและรายงานผล ผมเอาส่วนนี้ออกนะครับ แล้วก็เพิ่มตั้งแต่มีนาใหม่ อ่า ตั้งแต่เมษา ก็คือครบหกเดือนแล้วก็รายงานผล นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมใส่ไป อ่า สามสิบ บันทึก เนี่ย ผมเพิ่งจะได้ สี่สิบสอง เองนะครับ ท่านทำแล้วได้ สี่สิบสอง ไม่เพียงพอนะครับ สกสว ไม่จัดสรรทุนในงวดที่สองให้นะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องทำจนได้ ห้าสิบ ทำตามจริงนะครับ แต่ให้ได้ ห้าสิบ แต่สกสว จะนับเป็นภาพรวมของมหาลัยจะต้องเกิน ห้าสิบ งั้นถ้าเป็นไปได้ท่านก็เร่งงานให้ได้ตามนั้น หรือไม่ก็ใส่ข้อมูลให้มันครบ ห้าสิบ ส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ งั้นส่วนของการเตรียมวัสดุผมเพิ่ม เป็น เอ่อ หกสิบห้า แล้วกันนะครับ แล้วก็บันทึก ไม่พออีก งั้นผมจะต้องใส่ เจ็ดสิบ แล้วล่ะ ได้ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมย้ำนะครับว่าการรายงานในส่วนของแผนผลการดำเนินงาน มีผลต่อการจัดสรรทุนของสกสวในงวดที่สอง เท่าที่สอบถามมาจากเจ้าหน้าที่ของสวพนะครับ เพราะฉะนั้นในภาพรวมจะต้องรายงานให้เกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ท่านได้สัญญาไว้กับทางสกสวนะครับ แล้วก็ผลงานที่ว่านี้จะต้องเป็นภาพรวมของมหาวิทยาลัยจะต้องเกิน ห้าสิบ ถ้าไม่เกิน ห้าสิบ แล้ว การจัดสรรทุนในงวดที่สองก็จะมีความล่าช้าออกไป นะครับ แล้วก็จะมีผลต่อการทำวิจัยของท่านนะครับ คลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ